อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเส็ง สุภาพและมั่นใจคือนิสัยของคนปีงู ธาตุกำเนิดคือธาตุไฟ คนเกิดปีมะเส็ง ปีงู ผู้เกิดในปีพ.ศ. 2460 2472 2484 2496 2508 2520 2532 2544 2556 ปีใหม่ของจีนไม่ได้เป็นวันที่ 1 มกราคม แต่จะอยู่ในช่วงมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้นผู้ที่เกิดปีถัดไปในเดือนมกราคมก็จะอยู่ในนักษัตรนั้น แต่ถ้านับตามปีใหม่ของไทย ก็จะเริ่มปีนักษัตรใหม่ตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 หรือประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน อุปนิสัยของคนเกิดปีมะเส็ง ยังมีอารมณ์ขัน คุยเก่ง ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็ขี้เบื่อ มุ่งมั่น อดทน สุขุม ถ้าใครมาแรงใส่ก็จะตอบโต้ และเอาคืนทันที เป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษา แต่ไม่ชอบฟังข้อเสนอแนะของคนอื่น เวลามีสถานการณ์คับขัน คุณดูเหมือนเป็นคนอวดดีและเห็นแก่ตัว แต่พอทุกอย่างคลี่คลาย คุณก็จะกลายเป็นคนที่สงบนิ่ง เจียมเจียมน่ารัก คุณมีความสุขที่สุดหากได้พูดถกเถียง หาเหตุผลและมุมมองใหม่ๆ มีเสน่ห์ลึกลับดึงดูดผู้คนให้อยากเข้าใกล้ ในสายตาของเพื่อนฝูง คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือศรัทธา ในความสัมพันธ์จึงมีการยั่งยืนยาวไกล คนเกิดปีงูเมื่อตกอยู่ในห้วงรักจะโรแมนติกหวานแหวว อ่อนโยน มีอารมณ์ขัน และอ่อนไหวอย่างที่สุด ชอบให้คนรักอยู่ในการดูแล งูหวงแหนทั้งสิ่งของและบุคคลอันเป็นที่รัก จนไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ ดังนั้นคุณจึงเป็นพ่อแม่ที่ปกป้องลูก และพร้อมจะเข้าใจลูกอยู่เสมอ คนเกิดปีงูทำงานได้หลากหลาย เพราะฉลาดและมีความทะเยอทะยาน นักษัตรปีงูเป็นธาตุไฟ จึงต้องระวังโรคเกี่ยวกับหัวใจ ชีพจร ลำไส้เล็ก และลิ้น การได้กินอาหารที่มีรสขมจะช่วยบำรุงธาตุให้แข็งแรง งูออกหากิน สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2448 และพ.ศ. 2508 งูปีนี้เป็นงูจอมลังเล ถึงแม้จะมีความฉลาดสามารถก็เอาดีได้ยากกว่างูปีอื่นๆ แต่นิสัยดีตรงที่เชื่อถือได้ แม้บางครั้งจะถูกมองข้าม ก็อย่าคิดมากให้คุณทำตัวร่าเริงแจ่มใส และใจกว้างเท่านั้นเป็นพอ ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมใครๆถึงไม่ยอมรับคุณอย่างที่ควรจะเป็น ลองแก้นิสัยช่างเรียกร้อง และครอบงำความคิดคนอื่นดู ทุกอย่างอาจดีขึ้น คุณเป็นคนที่จริงใจ แต่ไม่ค่อยจะมีใครอยู่ปลอบใจในช่วงเวลาหดหู่ขมขื่น ถ้าเป็นงูออกหากินเพศเมีย นิสัยจะมีความช่างลังเล น้อยกว่าเพศชาย ถ้าอยากมีความสุขในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัวต้องรู้จักให้และรับมากกว่านี้ คุณมีแนวโน้มจะมีลูกยาก ซึ่งก็ดีก็ได้ลดภาระหรือผลกระทบกระทั่งกัน อายุที่มากขึ้นจะช่วยให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย ในอนาคตแม้คุณจะไม่เป็นที่ยอมรับ ก็ต้องเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อให้ตัวเองไม่ทุกข์ใจ พึงยึดหลักความถูกต้องยุติธรรม คุณจะได้สบายใจไร้ความสับสนในชีวิต งูในบ่อปลา สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2460 และพ.ศ. 2520 งูจอมดื้อ และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อึดสุดๆ เพราะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แม้จะยากลำบาก แต่ก็ยอมรับสภาพ ขณะเดียวกันเป็นนักล่าความฝัน ชีวิตค่อนข้างจะเหนื่อย ในวัยเด็กต้องต่อสู้ดิ้นรน แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะโกรธโทษโชคชะตา เมื่อโตขึ้นจึงเป็นคนที่เข้มแข็ง เอาตัวรอดเก่ง คุณจัดว่าเป็นคนที่มีคุณค่าในอาชีพการงาน เพราะมีความตั้งใจสูง ตัดสินใจดีเยี่ยมและซื่อสัตย์ น่าเสียดายที่มีความดันทุลังหัวแข็ง คุณอาจจะทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนเกิดปัญหา ดังนั้นจงอย่านำเอานิสัยดีๆในตัวคุณออกมาใช้สร้างมิตรภาพให้คงทนยาวนาน กับคู่รักหรือคู่ชีวิต แม้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ แต่ก็ไม่รุนแรงจนขาดสะบั้นกัน รักแท้จะเกิดขึ้นได้จากวุฒิภาวะ ถ้าเลือกคู่ได้เหมาะสมความสัมพันธ์กับลูกๆไม่ค่อยดี เพราะถ้าคุณกดดันลูกเกินไป จะทำให้การสนับสนุนในสิ่งที่เขาสนใจ แม้คุณจะไม่ชอบก็ตาม เปิดใจกว้างสักนิด แล้วชีวิตครอบครัวจะเป็นสุข งูรุ่งเรือง เกิดระหว่างพ.ศ. 2472 และพ.ศ. 2532 ในบรรดางูทั้งหลาย งูรุ่งเรืองจะโชคดีและประสบความสำเร็จสูงสุด คุณเป็นคนที่กระตือรือร้นชอบเข้าสังคม แต่ก็ขี้เบื่อถ้าไม่มีอะไรเร้าใจ เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด มีชื่อเสียง อะไรที่คุณหยิบจับจะกลายเป็นเรื่องที่มีมูลค่าไปหมด งูรุ่งเรืองเพศเมีย บางครั้งจะต้องทนทุกข์ใจอยู่บ้าง เพราะเป็นคนที่ชอบเสี่ยง จึงทำให้เสียเครดิต แต่สุดท้ายเธอก็ประสบความสำเร็จจนได้ คุณมีแรงดึงดูดน่าหลงไหล จงรักษาเสน่ห์ตรงนี้เอาไว้ให้ยืนยาว เมื่อใดก็ตามที่คุณพูดมากกว่าทำ ดังนั้นทั้งเพื่อนฝูงและบริวารจะพากันหายหน้าไปจากชีวิตคุณ จงมีเมตตาสุขุมรอบคอบ แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ในอนาคต คุณจะต้องระวังความโลภที่จะบังเกิดแก่ตัวคุณ ลำพังแค่คุณทำงานที่มีอยู่เรื่อยๆ ก็ได้ผลตอบแทนมากโขอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อใดที่ปลื้มไปกับผลประโยชน์ วัตถุภายนอก เมื่อนั้นคุณจะได้รับความทุกข์ใจ เพราะทรัพย์สินเงินทองที่ได้มา ต้องแลกด้วยความซื่อสัตย์ที่มีทั้งหมดในชีวิต งูจำศีล สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2484 และพ.ศ. 2544 เป็นงูที่หลับสบายภายใต้อากาศอันหนาวเหน็บ ซึ่งหมายถึงคุณได้สะสมอาหารและเสบียงไว้เพียงพอต่อการพักผ่อนในครั้งนี้ งูจำศีลเห็นความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต และก็โชคดีมีชีวิตเป็นไปได้อย่างใจ ข้อเสียของคุณคือเป็นคนโลเล สองจิตสองใจ ดังนั้นถ้าตั้งใจทำอะไรแล้ว จงตั้งใจให้ถึงที่สุด แล้วคุณจะได้รับความเชื่อถือจากคนทั่วไป งูจำศีลเพศเมีย มีดวงได้สามีที่มีอายุมากกว่าหลายปี แต่ถึงจะให้แนะนำก็ต้องบอกว่า งูจำศีลทั้งสองเพศควรหาคู่ที่มีอายุมากกว่าตนเองจะดีที่สุด และเมื่อลงเอยกันแล้ว ก็อย่าเหล่กิ๊กให้ครอบครัวมีปัญหา เพราะจะเจ็บช้ำด้วยกันทั้งสองฝ่าย งูในสนามหญ้า สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2496 และพ.ศ. 2556 งูในสนามหญ้ามักไม่ชอบอยู่เฉย เป็นเรื่องเลื้อยไปเลื้อยมาตรงนั้นตรงนี้ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณเป็นคนฉลาดเลิศมีพลังงานเหลือเฟือ ชีวิตเลยดูยุ่งๆ เป็นส่วนใหญ่ชีวิตจะดีได้ด้วยความดูแลเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ และไม่ลืมสักการะบรรพบุรุษล่วงลับทุกปี ยิ่งถ้าเป็นงูในสยามหญ้าเพศเมีย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเลยทีเดียว คุณอาจไม่ค่อยได้ดั่งใจกับเรื่องงาน เพราะไม่ว่าจะชื่อเสียงหรือความมั่นคง ต้องแลกมาด้วยการทำงานหนัก วัยเด็กจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวมากนัก อาจเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้ ปรับความเข้าใจและความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ คุณเป็นงูที่ชอบความมีชีวิตชีวา ก็เลยติดที่จะเจ้าชู้ไปบ้าง ทำให้หาคู่ที่จริงได้ยาก แต่หากลงเอยกับใครแล้วก็จะซื่อสัตย์และภาคภูมิใจในคู่ของตนเอง ถ้าไม่ทำตัวออกนอกลูกนอกทาง รับรองว่าชีวิตครอบครัวมีความสุข และประสบความสำเร็จ เมื่ออายุมากขึ้น ฐานะการเงินของคุณก็จะมั่นคงมากขึ้น